สวัสดีครับพี่น้อง แฟนคลับ FC พี่น้องทุกๆพลังรักทุกๆชมรม ทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศทั่วโลกครับ และพิเศษสุดนะครับแฟนคลับ FC พลังเงียบพลังรักอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับพี่น้องมื้อนี้ขออนุญาต มาพูดถึงเว้าถึงเพลง ล่าสุดของน้องสาวนะครับของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับพี่น้อง นั่นก็คือเพลง สาวส่ำน้อยคอยฮักครับซึ่งตอน เนาะ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับกับเพลงอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนะครับพี่น้อง สำหรับตัวต่อโชคเองนะครับ ก็ อาจจะเป็นเพราะว่า เพลง มันโดนใจ เพลงมันม่วนจังหวะทำนองและการนักร้องเนี่ยน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ย ด้วยน้ำเสียงนะครับมันร้องถึงร้องสุด นะครับเฮ็ดให้ถูกใจแฟนคลับแฟนเพลง แล้วก็โดนใจ คำร้อง โดนใจกับ ยุคกับสมัย กับหลาย หลายๆอายุหลายๆวัย นะครับซึ่ง มันเข้าได้กับทุกวัยทุกคน นะครับซึ่งมันเป็น เนื้อหาทำนองเพลงมันเป็นแบบน่ารักมันเป็นแบบน่ารักเป็นเกี่ยวกับบ่าวส่ำน้อยสาวส่ำน้อย เพราะฉะนั้นจึงทำให้ถูกใจ ผู้บ่าวส่ำน้อยขึ้นใหม่ผู้สาวส่ำน้อยขึ้นใหม่ซึ่งไม่มีแฟนหรือโสดอะไรแบบเนี้ย นะครับเฮ็ดให้ถูกใจกลุ่มเป้าหมายตรงนี้นะครับซึ่งตอนนี้ก็เกิดเป็นกระแส นะครับเปรี้ยงป้างขึ้นมาเลยก็ว่าได้ นะครับทั่วประเทศทั่วโลกครับ บ่ว่าสิเป็นในแอปต่อต่อ นะครับ โดยตรงเลยคือแอปต่อต่อ นะครับ แห่กันเล่น แผ่นเสียง แห่กันใช้เสียง นะครับเพลงสาวส่ำน้อยคอยฮัก ซึ่งเป็นไวรัลในต่อต่อ นะครับคือท่อนนี้เลยพี่น้องครับยังอ่อนความฮักหลายๆเป็นสาวขึ้นใหม่ใจบ่ทันมีหอยบ่มีคนอุ้มคนอ้อยใจปอดอ้อยซ้อยเสมออ้อยกลางกอใจปอดอ้อยซ้อยเสมออ้อยกลางกอยันพ่อยันแม่เพิ่นด่าหัวใจบักลายังว่องยังแวงสองแก้มก็ยังเป็นแปงแสงหัวใจยังแดงสีบักว่าชมพูหัวใจยังแดงสีบักว่าชมพู นี่แหละพี่น้องท่อนนี้นะครับ ซึ่ง คน ไปใช้เสียงนี้นะครับ มาบ่ว่าจะเป็นมาลิปซิงไปใส่ประกอบต่างๆ ในมุมน่ารักน่ารักร่วมล้านนะครับพี่น้องสำหรับเพลงนี้ ดีใจครับดีใจกับ ทางค่าย นะครับลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดหรือเปล่านะครับคันต่อโชค เว้าผิดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยยินดีกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงยินดีกับพ่อโจ ยมนินทร์ยินดีกับน้องอุ๋งอิ๋งอีหลาน้อย นะครับซึ่ง เพลง มาติดแฮชแท็ก ติดไวรัลในตอตอถ้าเพลงไหนติดไวรัลในตอตอมีท่อน ที่ติดไวรัลในตอตอที่โด่งดังนี่ก็คือถือว่าดัง เพราะว่าทุกวันนี้ต้องยอมรับมาว่าต้องยอมรับเลยเพลงดัง ดังมาจากตอตอครับอันดับแรก นะครับ หลายเพลงที่ ทำลงแอปแดง ทำลงช่องลงอย่างปกติ นะครับไม่ดัง บ่มีคนหูจักแต่ไปเป็นไวรัลในตอตอคนยังหูจักนี่นะครับหลากหลายแต่ของน้องนี่ก็คือจริงๆนี่ใน YouTube ในช่อง นะครับ ก็คือต้นฉบับนี่ ก็คือนี่อยู่แล้วนะครับ3 ล้านกว่า3 ล้านเท่าไหร่3 ล้าน 7แล้วมั้งนะครับตอนนี้3 ล้าน 7 แสนแล้วสำหรับต้นฉบับสาวสำน้อยคอยฮักน้องอุ๋งอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับยอดวิวใน YouTube นะครับในช่อง YouTube นี่ก็ถือว่าเป็นฐานแฟนคลับอีกกลุ่มหนึ่ง นะครับ ถือว่า YouTube นี่เป็นอะไรที่วิวขึ้นได้ยากมาก ถ้าได้ล้านแตะนี่ก็คือไม่ธรรมดา นะครับแล้ว ฐานใน TikTok มาที่นี่ กระตางหากได้พี่น้องแต่อันนี้คือดังทั้งสองทั้ง TikTok ทั้ง YouTube ยินดีนะครับและก็ดีใจ นะครับแล้วต่อโชคก็ดีใจที่ เรามองเห็นความเพราะมองเห็นความมวล มองเห็น แววของเพลงเพลงนี้ นะครับนี่แหละเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ต่อโชคหยิบยื่นอยากจับเอาเพลงนี้ มา cover นะเพราะว่าต่อโชคมองและ เพลงนี้ม่วน นะครับตั้งแต่ก่อน จับเอาก่อน ที่มีไวรัลใน TikTok กันที่เป็นกระแสเป็นข่าวหลายๆช่องไปทำข่าวคนแห่เหรียญแผ่นเสียงน้องอุ๋งอิงนะครับต่อโชคอะดำเนินการนะครับตอนนี้ขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่อีกครั้งหนึ่งขอบคุณแม่พรพิรดีขอบคุณพ่อผู้ใหญ่บ้านสายจวดครอบครัวเพชรลำเพลินขอบคุณ FC แฟนคลับทุกๆพลังรักทุกๆชมรมขอบคุณพระเอกโลโก้ขอบคุณ FC พลังเงียบพลังบวกน้องอุ๋งอิงทุกๆท่านทุกๆคนขอบคุณพ่อโจยมนินทร์ผู้บริหารสาวน้อยเพชรบ้านแพงหรือว่าผู้สร้างพ่อผู้สร้างพ่อคู่บุญของอีหลาน้อยอุ๋งอิงนำที่อนุญาตให้ต่อโชคนำบทผลงานเพลงเนี้ย มา cover นะครับต่อโชคก็ได้ขออนุญาตทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยทุกคลิปต่อโชคต้องขอบคุณนะครับแล้วก็บ่ขวมบ่กายเพื่อนทุกท่านผู้มีพระคุณผู้ให้โอกาสนะครับพี่น้องต่อโชคกะ ตั้งแต่วันที่ไปหาน้องที่บ้านจนวันนี้ครับ ต่อโชคก็ดำเนินการมาด้วยความเมตตาของพี่ของน้องหลังไมค์มาซอยพ่อฮักแม่ฮักต่อโชคพี่ฮักต่อโชคหลายๆท่านที่เพิ่นสนับสนุนอยู่เบื้องหลังขอบคุณมากมายนะครับที่ช่วยสานฝันให้เด็กคนนี้ ได้ทำในสิ่งที่รักได้ทำในสิ่งที่ตั้งใจ และเพิ่นก็เห็นในความตั้งใจของเฮาแล้วเราทำจริงๆนะพี่น้องหลายๆท่านอาจจะได้เห็น คลิปเล็กๆน้อยๆนะครับว่าต่อโชคโพสต์ไปแล้วว่าเอียงจังไดเบื้องหลังต่างๆนะครับต่อโชคทำสำเร็จทุกสิ่งอย่างว่าจะอัดเสียงถ่าย MV ซิง MV เสร็จแล้วบ่มีแดนเซอร์ครับด้วยงบประมาณเฮานะครับเฮาก็เฮ็ดให้ดีที่สุดเนาะพี่น้องเนาะ ก็ฝากไว้นำแน่อีกผลงานนะครับฟังต้นฉบับแล้วก็มาฟัง cover นะครับ ครั้งแรกคนแรกเวอร์ชั่นผู้ชาย ฟังแบบผู้หญิงสาวส่ำน้อยคอยฮักแล้วมาลองฟังผู้ชายบ่าวส่ำน้อยคอยฮักเวอร์ชันต่อโชคธนชัย นะครับนี่ละว่าจะเป็นประมาณใดนะครับผู้สาวส่ำน้อยดังแล้วบัดที่นี่ผู้บ่าวส่ำน้อย ขออนุญาตอีหลา cover นะครับอีกเวอร์ชันหนึ่งซึ่งต้นฉบับก็เป็นน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับพี่น้องให้กำลังใจต่อโชคนำแน่เด้อนะครับพี่น้อง ทำสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ จะแจ้งข่าววีก้าวน้องนะครับมีการเปลี่ยนแปลงจักน้อยในมือปล่อยมือลงเพลงเนื่องจากกระแสต่างๆเฮาต้องเลื่อนนะครับเลื่อน มาปล่อยให้เร็วขึ้นนะครับตอนแรก เว้าไว้คือวันที่29นะครับต่อโชคว่ามันไปชิดวันขึ้นบ้านใหม่น้องเกินไปเลื่อนมาอีกครับเป็นวันที่26ครับอันนี้คือชัดเจนบ่เปลี่ยนอีกแล้วนะครับตามนี้ปล่อย teaser เพลง teaser คือตัวอย่างเพลงที่ช่อง YouTube หมอลำต่อโชค Official ช่องนี้แหละนะครับพี่น้อง9:09 น.นะครับก็คือวันที่20ที่จะถึงนี้อีกไม่กี่วันปล่อย teaser ปล่อยตัวอย่างนะครับปล่อยเพลงเต็มพี่น้องครับฟังอีกครั้งหนึ่งปล่อยเพลงเต็มคือวันที่26ครับเลื่อนมาเป็นที่วันที่26ธันวาคม2567 9:09 น.ที่ช่อง YouTube หมอลำต่อโชค Official ช่องนี้นะครับพี่น้องกดติดตาม กดกระดิ่งไว้พี่น้องจะบ่พลาดการเคลื่อนไหวจังใดกะ ฝากพี่น้องแฟนคลับ FC ทุกๆท่านทุกๆพลังรัก แฟนคลับอีหลาน้อยระบบน้องอุ๋งอิ๋ง พลังของน้องอุ๋งอิ๋งบารมีของน้องอุ๋งอิ๋ง ขอให้ cover เวอร์ชันต่อโชคนี่ ฮอดแสนภายในอาทิตย์ นะครับอันนี้ถ้ามีบุญนะถ้ามีบุญสัมพันธ์กับน้องก็คงจะถึงแสนเนาะพี่น้องเนาะ จังใดกะอยู่ที่พี่ที่น้องครับต่อโชคเฮ็ดเต็มที่ เสร็จภารกิจของต่อโชคและต่อไปสิเป็นหน้าที่ของพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์ต่อๆกันไป ประชาสัมพันธ์ซอยกันอีกหนึ่งเวอร์ชั่น cover เพลงน้องอุ๋งอิ๋งสาวส่ำน้อยคอยฮักบ่าวส่ำน้อยคอยฮักต่อโชคธนชัย วันที่20ปล่อย teaser ครับ26ธันวาปล่อยเพลงเต็ม 9:09 น.ที่ช่อง YouTube หมอลำต่อโชค Official ฝากนำในเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้แจ้งข่าวพี่ข่าวน้อง นะครับขอบคุณมากมายครับฝากด้วยนะครับอย่าลืมนะครับผม